คิดว่าถ้าหากว่าคุณพิธาเนี่ยได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยจะร้อนเป็นไฟแล้วก็แน่นอนฮะ ความไม่สงบแล้วก็ความขัดแย้งเนี่ยจะกลายเป็นสงครามการเมืองได้ครับ
โอ้โหสงครามการเมืองเลยนะ
อย่าล้อเล่นนะครับพี่สรยุทธ์ครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่า
ฮะ
ยิ่งนักการเมืองเนี่ยเรามีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วใช่ไหมครับ
อืม
มีการเผาศาลากลางมีการเผารถเมล์นะครับผมก็อยู่กรุงเทพอยู่ตอนนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากเห็นนะฮะสวไม่อยากเห็นว่าจะกลับไปตรงนั้นนะจะกลับไปเผาบ้านเผาเมืองหรือว่าจะไปทะเลาะกันคนไทยมาฆ่ากันเองอย่างนี้สวมองไกลนะไม่ใช่มองสั้นๆว่าวันนี้จะต้องใครจะได้เป็นรัฐมนตรีแต่เรามองว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยจะพาประเทศสงบหรือไม่นะครับภายในประเทศ
อืมอืม อืม อืม คุณ อืม คุณ
แล้วแถมว่า
อืม
บางนักการเมืองเนี่ย
อืม
ยังถูกครหาว่า เป็นคนชักศึกเข้าประเทศไทยด้วยซ้ำไปครับ
อืม อันนี้เรื่องต่างประเทศนิดนึงแต่ว่าอันนี้เว้นวรรคไว้ก่อนเยอะแล้วผมคิดว่าคือถ้าขนาดคุณดีศักดิ์เนี่ยไม่มีทางจะยกให้คุณพิธาเด็ดขาดเลยถูกไหมเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ย
ครับ เอาชัดๆใช่ไหม
อ่า
เราไม่เคย มีอคตินะฮะแต่ว่าเรามองถึงบ้านเมืองเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นของคนไทยทุกคนเนี่ยเราคิดว่าผู้ที่จะเหมาะสม
อืม
มีมากกว่านั้นหรือถ้าคิดว่าพรรคมีสสอันดับหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคต่อไปนะพรรคอันดับสองเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมเราก็ไม่ได้ไปขัดตรงนั้นนะฮะเอายกตัวอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งอะไรเนี่ยนะมันยังดีว่าประเทศจะไม่อันตรายเหมือนกับคุณพิธาครับ
อืม หมายถึงว่าถ้าเกิดจะพลัดจะผลูเป็นคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยคุณกิตติศักดิ์จะโหวตให้
โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า
คนอื่นคนอื่นคนอื่นอ่ะ
บ้านเมืองจะสงบเรียบร้อยกว่า
อืม
ผมยืนยันเลยว่าถ้าเป็นตรงนี้เนี่ยผมให้ครับ
อ่ะทีนี้ผมถามกลับมามุมกลับ ถ้าเกิดสว250คนเกิดไม่ยกให้คุณพิธาและเขาไม่เป็นนายกขณะที่ประชาชนเลือกพรรคการเมืองที่เขารวมรัฐบาลกัน310เสียง อาจจะกลายเป็นอีกฝั่งหนึ่งลงไปบนถนนไม่พอใจคุณกิตติศักดิ์ไม่กลัว
<laughs> ผ่านมาเยอะนะผ่านมาเยอะว่า
มันเป็นสงครามการเมืองอีกแบบสงครามกลางเมืองอีกแบบหนึ่งไหมอ่ะ
การชุมนุมเนี่ย ก็นี่ไงฮะ ผมมีประสบการณ์ทางด้านการเมืองอยู่ตรงนี้มานะเรามองเห็นว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดเนี่ยไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะฮะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นและย้ำไปอีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าแหม
อืม
เรื่องยึดอำนาจนะจะกลับมาอีกอย่านะครับอย่าประมาทนะครับประเทศไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า
อืม ฮะ
รุ่นไหนก็ตาม ผมคิดว่าการปฏิวัติเนี่ยถ้าหากนักการเมืองชั่วจริงๆเนี่ยการปฏิวัติมีอีกครับ
ไม่มันจะปฏิวัติยังไงนี่เราเพิ่งเลือกตั้งกันมาพูดถึงปฏิวัติแล้วเหรอ
<laughs> อนาคต3 เดือน6 เดือนต่อจากนี้ไปครับพี่สรยุทธ์ครับ
คุณกิติศักดิ์เราแลกเปลี่ยนกันนะไม่ขัดข้องนะคุยกับคุณสิทธาไปพร้อมกันดีไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะคุณสิทธาฟังมาทั้งหมดเป็นยังไง
เราทั้งหมดก็ไม่เป็นไงเลย
คือ
เกรงใจมันสมองผมหน่อย
อะไร คือ
เอาคุยกันเรื่องที่มันแบบเป็นตรรกะ ปกติที่มนุษย์เขาคุยกันเขาวินิจฉัยกันแบบนั้นได้ไหมอ่ะ
นี่
คือก็ไม่เป็นไรหรอกท่านก็มีความเห็นของท่านซึ่งผมก็เมื่อกี้ก็เจอกันรายการที่แล้วอยู่แล้ว
อืม
ตรรกะมันก็ออกมาแบบเนี้ยเมื่อกี้ฟังดูก็รู้อ่ะแล้วก็เนี่ย3คนเนี่ยนักการเมืองผมเนี่ยโดนตัดสิทธิ์ตั้งแต่ปี50 16 ปีที่แล้วคุณสรยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นนักการเมือง
อืม อ่า
เมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านเป็นมา9 ปี 10 ปีก็พอดีเป๊ะเลยพอดีคำตั้งแต่ลุงตู่มาก็คือเป็นนักการเมืองเป็นสมาชิกวุฒิสภามันก็คือการเมืองแล้วท่านก็ไปด่าว่านักการเมืองเลวอย่างงู้นอย่างนี้มันก็มีท่านนี่แหละที่เป็นอยู่ใน3คนนี่แหละแล้ว